ครับผู้กอง
ดูระยะให้ผมหน่อยว่าระยะมันเท่าไหร่อยู่กี่นาย
ครับทราบครับผู้กอง จ่าแว็กเกอร์ไม่เคยพลาด ผู้กองญาจันพร้อมไหมครับผู้กอง
ผู้กองพร้อม
พิกัดเป้าหมายสองนายทางฝั่งซ้าย ประมาณสิบสองนาฬิกา เห็นหรือไม่ผู้กอง
เห็นแล้วผมเห็นแล้ว
ลมพัดจากขวาไปซ้ายประมาณสี่ห้านอต ปรับไปซ้ายสองกิก ปรับเจือขึ้นบนประมาณสี่บวกสอง สี่บวกสองครับผู้กอง
โอเคเรียบร้อย
ยิงเพื่อหวังผล พร้อมไหมผู้กอง
พร้อม
Standby standby ผู้กอง พร้อม three two one ลั่นไก โอเค
เรียบร้อยเรียบร้อย
เป้าหมายล้ม
ล้มไปสอง
ล้มไปสองขออนุญาตเช็คเป้าหมาย
ยืนคู่พอดีจ้าเมื่อกี้มันยืนคู่พอดี
ครับขออนุญาตเช็คเป้าหมาย
ยิงปืนนัดเดียวได้นอกสองตัววันนี้
รับทราบครับผู้กอง standby ล้มเรียบร้อยครับผู้กองเป้าหมายผมดูไม่ชัดครับ เดี๋ยวผมขอดูอีกทีนึง
พวกมันไม่รู้ใช่ไหมว่าสองคนนี้ล้มแล้ว
ล้มเร็ว เตรียมตังค์ไว้สองพันห้านะครับผู้กอง
เป็นไงจ้ะ
ผู้กองน่าจะยิงโดนเอาแปะก็แล้วนะครับ
เอาไม่ใช่คนเหรอ
ไม่ใช่คนนะครับผู้กอง
เอา
คนมันเข้าวิ่งหนีไปแล้วผู้กอง
เอาโอ้นั่นแพะจริงไงจ้า เอา
บ้าจริงผู้กองไปยิงเอาแปะแล้ว
บาทแล้ว สองตัวพันกว่าบาทแล้วสองพันห้าแล้วเอาโอ้ย